โซนนี้ก็จะเป็น ชุดรับแขก แล้วก็ เฟอร์นิเจอร์ไม้ หลายแบบเลย ต้องมาเลือกชมดู ที่ร้านออนเฟอร์นิเจอร์นะคะ มีหลายแบบมาก ชุดรับแขก หลายแบบหลายสี ด้านบนก็จะมีเตียง ชั้นบนก็จะเป็นเตียงนะคะ เก้าอี้โยก เก้าอี้ นี่โยกได้ เก้าอี้หลายแบบ ของแต่งบ้าน เฟอร์นิเจอร์ไม้ ของแต่งบ้านมากมาย มีป้าย มาเยอะมาก ตั้งแต่ชิ้นเล็กๆจนถึงชิ้นใหญ่ๆ เยอะเยอะมาก โต๊ะหมู่บูชา หาซื้อของฝากของขวัญของจับฉลาก ซื้อที่นี่ได้เลยนะคะ นี่ร้านออนเฟอร์นิเจอร์ค่ะ ออนเฟอร์นิเจอร์ระยอง ตะพง